แม่ขอเรื่อยๆแม่เอขอเรื่อย
โอเคครับผมหนึ่งสองสามครับหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
ๆเออ ของจริง
แม่ผอมมาก
แบบสับ
พี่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 ให้มันหลุดหน่อยให้มันหลุดหน่อยนิดนึงอะโชว์โชว์เออ
เออ
เหมือนเชียร์มวยอ่ะ อาฉีดเข้าไปอะยา
แม่ขอทางนี้หน่อยแม่ขอเลื้อยเลื้อยหน่อยแม่เลื้อยเลื้อยเลื้อย
อ่า
เฟียสมากแม่ของจริง
อ่ะห้านาทีห้านาทีเริ่มค่ะสั่นเลยเพราะว่าเดี๋ยว
ของจริง
สามสามสาม
โอเค
พี่อ้ำยิ่งบอกอยู่ด้วยว่ามึงเป็นตัวตลกเขาเลยหัวเราะกัน
ว้าว ไม่ใช่อ่ะพี่พี่เอพอเราผอมแล้วเนี่ยทุกอย่างมันก็ปังไปหมดเราไม่ต้องพึ่งแอปแล้วอ่ะ
ค่ะ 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 ค่ะเมื่อก่อนใช้แอปตลอดเลยครับ
โอ้
มันต้องพึ่งอยู่น้องมันจะไม่พึ่งเลยไม่ได้แต่มันอาจจะพึ่งน้อยลงไม่ต้องบีบให้ตัวเล็กแล้วแค่แบบให้สีหน้าแบบสวยอย่างเนี้ยเราจะทิ้งแอปไม่ได้เขาเป็นเพื่อนเราเขาอยู่ในมือถือเรา
อืม ไม่ไม่ เออ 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 โอ้
App Store ลูกเราจะทิ้งไม่ได้ นะเราต้องเก็บไว้เป็นเพื่อนอย่างเนี้ยค่ะแต่เราก็แต่เราก็เราก็ต้องไม่ต้องใช้หลายตัวค่ะ
แหม แต่ว่าหุ่นแต่ว่าหุ่นเรา เออ
เราก็ใช้แค่แบบเบาๆอย่างเนี้ย
แสดงว่าเดี๋ยวนี้ตัดเรื่องหุ่นไปเลยไม่ต้องตุงแล้ว
ตัดเรื่องหุ่นเลยเรื่องหุ่นไม่ต้องแต่งแล้วอย่างเนี้ยค่ะเมื่อก่อนเวลาถ่ายรูปกับพี่อ้ำสังเกตไหมแต่งแต่ตัวเองเออแต่งเวลาบีบอะมันต้องกลายเป็นอัตโนมัติอะ
เออ ใช่ เออ บีบ
ไม่ใช่คำว่าบีบ
ไอ้มันจะบีบคู่ไปเลย
เออ
พี่อ้ำบอกว่ามึงอย่าทำแบบนี้เพราะพี่อ้ำเขาหน้าเล็กมากเวลาบีบแล้ว
อืม นั่นแหละที่ก้อน
เหลือแค่นี้อย่างเงี้ยค่ะตอนหลังแบบฉันไม่บีบแล้วเพราะฉันตัวเล็กเท่าเธอแล้วเลยเนี้ยเออ
เออ เกือบสี่สิบโลนะแม่หายไปเกือบสามสิบโอ้
อาจจะไม่ถึงขนาดนั้นนี่เนี้ยแม่เวลาลดแบบเวลาน้ำหนักก็ไม่ค่อยชั่งแต่ก็แบบเวลาวัดไซส์อะต้องวัดเพราะว่าต้องตัดชุดเสื้อผ้าใหม่ก็เลยรู้ว่าตัวเองเอวอะเล็กลงเหลือแค่สามสิบหรือ
อืม ค่ะ หายไปกี่นิ้ว
โอ๊ยก็เมื่อก่อนสี่สิบกว่าอย่างเนี้ยค่ะใช
โอ้ก็สี่สิบ
่
แต่ทุกอย่างที่มันแบบเปลี่ยนแปลงไปความมั่นใจของพี่เอเป็นไงบ้างคะ
ใช่ พี่เอก็แบบมีความที่แต่งตัวมากขึ้นอย่างเนี้ยค่ะใส่ชุดว่ายน้ำก็กล้ามากขึ้นอย่างเนี้ย
อืม สนุกมากขึ้น
เมื่อก่อนจะขึ้นปีนโขดหินอะไรก็ต้องระวังพี่อ้ำแอบถ่ายคลิปอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้ก็ปีนเต็มที่เลยอย่างเนี้ยค่ะไม่ต้องระวังแล้วอย่างเนี้ยแค่ดูแลแบบผิวพรรณให้มันแบบเรียบไม่มีปุ่มไม่มีกระไอ
อื ม เออ เยี่ยม แต่เสื้อผ้าเก่าๆพี่เอจัดการยังไง
บริจาคให้หมดเลยอย่างเนี้ยค่ะอย่างเนี้ยค่ะ
เออ
อย่างนี้ใครก็แกล้งพี่เอพี่เอไม่ได้แล้วใช่ไหมคะ
ก็พี่เอจะพยายามรักษาหุ่นนี้ให้แบบว่าถ้ามีตัวช่วยเป็นชิตาให้เราแบบว่า
เออ อืม
ดื่มเรื่อยๆอย่างเงี้ยเพื่อจะให้หน้าท้องเราระบบขับถ่ายดีขึ้นก็พี่เอว่าไม่น่าจะกลับมาอ้วนเหมือนเดิมแล้ว
ฮะ
ค่ะพี่เอค่ะแล้วสวยขึ้นขนาดนี้มีใครแบบห่วงไหมคะเวลาลงรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างเนี้ยค่ะ
โอ้ย
โอ
ไม่ให้ล้งอะไรอย่างเงี้ย
ยก็แบบมีพี่อ้ำคนเดียวนี่แหละที่ส่งให้ตรวจก่อนคนอื่นเขาไม่ค่อยกล้ายุ่งกับพี่เออย่างเนี้ยค่ะแต่พี่อ้ำเนี่ยเป็นคนเหมือนกับบังคับได้ทุกอย่างไงครับ
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
เหมือนแกรู้สึกว่าแกชื่นใจอะเวลาแกดุพี่เอแล้วแบบคนอื่นอะไม่กล้าดุแต่แกดุแล้วพี่เอกลัวแล้วแกก็รู้สึกสะใจอย่างเงี้ยก็มีคนเดียวนี่แหละค่ะ
ค่ะ อ๋อ
พี่เอจะเอาเอาน้ำหนักลงอีกไหมครับจาก
ผอมลงแล้วสุข
คือตอนนี้นะคะคือก็อยากประคองให้มันประมาณนี้ไว้เพราะว่าถ้าลงเยอะกลัวน่าจะเหี่ยวไม่สวยอย่างเนี้ยแต่ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าตัวที่พี่เอทานอยู่เนี่ยค่ะมันช่วยเรื่องผิวพรรณด้วยอะไรด้วยอย่างเนี้ยค่ะก็เลยดูแลไปทั่ว
นี้
สุขภาพเป็นไงคะ
ร่างกาย แข็งแรงมากไอ้เนี้ยก็ก็ถ้าน้องรู้พี่อะตีแบดชนะที่สามของประเทศไทย
อืม ได้ อ๋อ
ในรุ่นอายุสี่สิบปีแต่คือตีเท่าไหร่เมื่อก่อนอะพุงมันก็ไม่ลดไอ้เนี้ยค่ะก็เราก็ต้องหาตัวช่วยขับถ่ายเพราะเราถ่ายไม่ค่อยออกไอ้เนี้ยค่ะเราก็ต้องบอกความจริงไอ้เนี้ย
ค่ะ อ่า
พี่เอพอ
แล้วก็
อย่างตอนนั้นจะอย่างตอนนั้น
พอหุ่นดีแล้วแม่มั่นใจขนาดไหนบ้าง
มั่นใจมากไอ้เนี้ยก็น้องเห็นใช่ไหมคะพี่สั่งเอ่อน้องกระแตอะค่ะชุดว่ายน้ำไปไซส์
ค่ะ
M ไอ้เนี้ยค่ะเพราะว่าไซส์
ค่ะ
L เขาหมดไอ้เนี้ยพี่ก็ใส่ไซส์
ค่ะ
M ได้แต่ชุดสีขาวที่เหมือนพี่อ้ำใส่อะค่ะตัวนั้นน่าจะเป็นไซส์ L อย่างเงี้ยค่ะก็ใส่ได้ใส่ไซส์เดียวพี่อ้ำได้แล้วแล้วก็พอดีผ้ามันเป็นผ้ายืดอะค่ะพี่เอว่าช่วงอกของของพวกพี่เอกับพี่อ้ำมันจะไม่เท่ากัน
อ่า
อ่า
anatomy ของเอ่อกระดูก
ร่างกาย
ร่างกาย
ซี่โครง
ค่ะ
ค่ะ
อะไรเนี้ยเราก็พยายามทุบแล้วทุบแล้วแต่มันก็ไม่ยุบอะไรเนี้ยค่ะเราก็เลยแบบเออให้นมโตไม่ได้เพราะว่าเราจะได้หน้าอกเท่ากับพี่แบบว่าเหมือนกับยังยังไม่ต้องใหญ่
โอ้ อ่า
สรีระ
ยังสรีระได้เดี๋ยวค่ะ
ค่ะ
พี่เออย่างตอนนั้นที่น้ำหนักมากๆมันมีผลต่อสุขภาพไหมอ่ะ
เออ ก็ตอนนั้นพี่เอบอกความจริงก็ได้ที่ละครพี่เอถ่ายละครแม่เบี้ยอยู่อะค่ะแล้วบังเอิญไปถ่ายที่โรงพยาบาลโรงพยาบาลหนึ่งเลยเด้อค่ะแล้วก็เหมือน
ค่ะ
ไปเช็ค
ไปเช็คสุขภาพแล้วก็เขาบอกว่าเออน้ำตาลก็เริ่มสูงแล้วนะอะไรแบบเนี้ยถ้าปล่อยไว้นานเดี๋ยว
โอ้
เบาหวานจะถามหาอย่างเนี้ยเราก็ต้องระวังตัวเองอย่างเนี้ยค่ะก็เลย
วันมาหา ค่ะ
ก็เลยได้แบบตัวช่วยหลายๆอย่างก็เลยโชคดีไปอย่างเนี้ยค่ะ
อืม ก็เลยได้หุ่นสวยมาเนาะ
เขาอยาก
นะก็เลยได้หุ่นแบบว่าเออเหมือนกับแข็งแรงอะนะคะใช้คำว่าแข็งแรงสุขภาพดีอย่างเงี้ย
แล้วยังมีเต้นอะไรอย่างงี้ cover อะไรอย่างงี้หรือว่าต้องห่างหายไปครับเพราะว่าใส่ชุดว่ายน้ำอย่างเดียวครับพี่เอ
มีค่ะ ไม่ค่ะพี่เอก็เต้นได้ค่ะทุกวันนี้แต่คุณครูที่สอนเต้นนะคะไปทำโรงแรมที่สุราษฎร์ก็เลยช่วงนี้ก็เลยไม่ได้
อ๋อ อ๋อก็จะไม่เห็นเหรอครับ
ไม่มีครูสอน
เลยไม่ได้มีครูสอนนี่เดี๋ยวค่ะก็
พี่เอ ถ้าเห็นน้อยลง
เร็วๆนี้จะเห็นไหมครับ
ใช่ เร็วๆนี้ก็จะเห็นอีกแน่นอน
โอเค
<laughs>
ค่ะพี่เอแบบว่า เอฟ ซี ขาเต้นก็ถามหาเยอะเดี๋ยวพี่เอจะเต้นให้ทุกคนได้ดูเดี๋ยวค่ะ
ใช่
ค่ะ
นะคะ
ขออนุญาตขอ
ดีใจนะคะได้เจอกันไม่ได้เจอกันนานมากน้องๆก็อยากสัมภาษณ์พี่เอก็บอกว่าเป็นโควิดบ้างอะไรบ้างหลายๆอย่างแต่ก็วันนี้ได้มาพบกันเหมือนกับเหมือนกับนะ meeting reunion อย่าง
จ้ะ
ขออนุญาตพี่เอนิดนึง
เนี้ยค่ะ
เรื่อง
ค่ะเรื่องเกี่ยวกับงานงานงานสุดท้ายของพี่โมอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะมี
งานพี่แตงโม
อ๋อ
โอกาสได้ได้พูดคุยกับทางครอบครัวพี่โมไหมคะว่าจะเกิดขึ้นได้เมื่อไหร่
อ๋อได้คุย ไม่ค่ะพี่เอส่วนมากก็ได้คุยกับทางทีมอย่างเงี้ยค่ะก็ทางทีมจะเป็นคนคนพูดคุยก็เลยบอกทาง
ค่ะ
ทางทีมว่าเมื่อไหร่พร้อมก็บอกแล้วกัน
เราจะดูแลทาง
ก็คือเราก็ยังยืนอยู่ตรงนี้ยังยังยืนยันคำเดิม
คำเดิมครับ
อืม
ยังดูแลเรื่องค่า
เหมือนเดิมครับเหมือนเดิม
แล้ววันนี้เราได้บอกอะไรกับน้องโมไหมพี่เอหลังจากที่มันผ่านงานไว้อะไรมาแล้วอย่างอย่างในสิ่งที่เราต้องการ
ก็รักน้องอย่างเดียวพูดได้อย่างเดียวว่ารักน้องนะรักรักก็คิดถึงกันทุกวัน
อืม
เจอพี่เซ้งพี่ออสเพื่อนเพื่อนกันก็ยังนั่งร้องไห้กันไปเนี่ยค่ะล่าสุดไปทะเลมาพี่เซ้งเห็นเรือร้องไห้อย่างเนี้ยค่ะก็ก็ไม่มีใครหรอกค่ะที่ยังเหมือนกับเขาเรียกสภาพจิตใจยังยังคิดถึงนะขนาดพี่ๆน้องๆนักข่าวยังคิดถึงกันทุกคนเลยเราเราแบบเหมือนคนมันผูกพันอะนะก็
ค่ะ คิดถึง ค่ะ
หลายหลายคนประทับใจ
คิดถึง
moment พวกกลุ่มพี่เอกับพี่เบิร์ตอะค่ะในงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่เบิร์ดอืม เขาดูนอบน้อม
น่ารัก น่ารักน่ารักน่ารัก
กับพี่เอมาก
มีการพูดคุยยังไงกันบ้างคะแบบ
น่ารักน่ารัก น่ารัก
เรื่องงาน
พูดคุยพูดคุยพูดคุยตั้งแต่วันที่พี่โมได้ไปหาพี่เอที่บ้านอย่างเงี้ยพี่โมก็ได้บอกพี่เอว่าอยากพาเบิร์ดมาได้เจอกับพี่เอสักครั้งหนึ่งเหมือนแนะนำให้รู้จักในฐานะ
ๆค่ะ ค่ะ อืม
น้องน้องน้องเออน้องเคยแต่เราก็แบบไม่มีโอกาสได้เจอกันตอนนั้นเราก็ได้มาเจอกันในงานที่เราเห็นอย่างเงี้ยค่ะก็เลยได้คุยว่าเบิร์ดเนี่ย
น้องชายน้องเขยอ่ะ
แล้วเบิร์ดก็เล่าให้ฟังว่าพี่เอน้องโมเขา บอกนะครับว่าวันนั้นไปบ้านพี่เอพี่เอผอมจริงนะไม่ได้ใช้แอปอย่างเงี้ยเขาพูดแบบนี้เลยเบิร์ดพูดแบบนี้เลยอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ยิ้มอย่างเงี้ยเ
ครับ อืม ครับ
ค่ะ
ขาบอกว่าเนี่ยแล้วแม่นอนเร็วด้วยนะเพราะวันนั้นน้องโมเข้าไปแล้วเขาแบบเหมือนกับนั่งกับน้องๆที่บ้านแล้วเขาคุยกันแล้วเขามีความสุขอะค่ะ
อืม ครับ
พี่เอก็บอกว่าวันหลังมาแบบนี้อีกนะมาอยู่ได้เลยเดี๋ยว
อืม
แบบอะไรแบบนี้ค่ะก็นั่นแหละค่ะนะ
ค่ะ
เหมือนพี่เอจริงๆตั้งใจชวนน้องเขาทำงานคุณเบิร์ต
คุณ
ทำงาน
ทำงาน
เบิร์ต
คุณน้องเบิร์ตเออน้องเบิร์ตเรายังไม่ได้พูดคุยถึงเรื่องการทำงานอะไร
ด้วย
จ้ะ
เลยแต่เราพูดคุยถึง เหมือนกับเวลาคนมันเป็นเหมือนกับเพื่อนญาติอะไรเนี้ยเราก็ต้องรู้สารทุกข์สุขดิบอะไรเนี้ยค่ะเป็นเหมือนพี่ที่
อืม
ที่ดูแลกัน
ดูแลห่วงใยอย่างเนี้ยค่ะ
ยังยังถามไถ่ทางคุณเบิร์ตไหมครับพี่เอ
ถามไถ่ค่ะพี่เบิร์ตเพิ่งส่งเสื้อมาให้หนึ่งตัวเพราะพี่เออยากซื้อแต่อยากซื้อหลายๆตัวเลยแต่ซื้อไม่ทันเพราะว่าของของขายหมดอย่างเนี้ยพี่เอก็โทรไปหาพี่ออสอย่างเนี้ยเพราะพี่ออสเขากับพี่ซูซี่เขาจะคุยกับน้องเบิร์ตบ่อยก็บอกว่าพี่เออะอยากอุดหนุนเสื้อนะอย่างเนี้ยค่ะอย่างเนี้ยแต่พี่ๆเขาบอกว่าหมดแล้วไม่ทันพี่เบิร์ตก็น่ารักเวลารู้ว่าพี่เออยากได้ก็ส่งมาพี่เอก็เลยได้ถ่ายรูปที่บ้านอย่างเงี้ย
ทุกวันนี้ ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ แต่เหมือนทางเบิร์ตเขาจะไม่ยอมเข้ามาในวงการนี้เลยใช่ไหมพี่เอ
การไม่รับ
ที่พี่เอรับทราบอะค่ะไม่อะค่ะที่พี่เอรับทราบนะคะ
อืมอืม
จะมีการแบบช่วยเหลือในเรื่องงานอะไรยังไงเพิ่มเติมไหมคะถ้าแบบไม่ได้ในงานงานในวงการ
อืม
จริงๆถ้ามีโอกาสได้พูดคุยคือขอให้ผ่านพ้นช่วงนี้ไปก่อนเดี๋ยวพี่เอจะลองได้พูดคุยกับ
ค่ะ
ค่ะ
น้องเบิร์ตดูอย่างเนี้ย
ค่ะ
นะคะขอให้ผ่านช่วงเวลานี้ไปก่อน
ขอบคุณ
นะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะ
ขอบคุณนะครับพี่เอ
อินเสิร์ตเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ครับ ขอบคุณนะครับ
เรียบร้อยแล้ว
ขอบคุณ
ขอบคุณนะครับพี่เอ
ขอบคุณนะลูกขอบคุณนะ กดไลค์เวลากูถ่ายชุดว่ายน้ำแล้วกดไลค์เลย
แรงมาก
อ้าวมันขึ้นหน้าฟีด
อันนี้จะไปกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์